สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เตาล็อกเก็ตเวอร์ชันสองนะครับ จากตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันมินิแต่ไฟแรงใช้เรื่องนะฮะ ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องความร้อน และการใส่ไฟนะครับ ตัวนี้ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทอดไข่ดูครับ น้ำมันครับ อากาศจะดูดนะครับ หลักการทำงานของมันก็คืออากาศ จะดูดจากด้านบนนะครับ ดูดลงไปข้างล่างครับ ไปที่ห้องเผาไหม้ตรงกลาง แล้วก็ดันแทนที่อากาศเย็นที่อยู่ในปล่องเนี่ยครับ หมุนวนอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับ ความร้อนที่เราดักได้ก็อยู่ที่ใต้กระทะนี่ อันนี้จะเป็น ไข่ยางมะตูม โอ้ ต่อไปแล้วนะครับ แรงได้ที่ทีเดียวนะฮะเนี่ยไฟทอดไข่เลยครับ